ยิงปืนแบบปั้นเป้าครับก็จะเป็นลักษณะที่ ยิงแบบอยู่กับที่ครับไม่ได้เคลื่อนไหวในก็จะเป็นลักษณะของการยิงแบบปั้นเป้า
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่สนามยิงปืนกองทัพภาค 4นะครับ ได้โอกาสมาเยี่ยมชมนะครับ บรรยากาศของสนามยิงปืนนะครับเดี๋ยวได้ไปสอบถามในสนามนะครับ ว่ากฎกติกาก่อนเข้าสนามยิงปืนนี่มันมีอะไรบ้าง นะครับ ก่อนอื่นที่มาทำคลิปนี้นะครับ ก็ หลักๆเลยคือมา ได้ยินข่าวว่าปืนกระบอกละ200,000เห็นแต่ใน YouTube ในอะไรก็ตามนะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ตอนนี้เราจะเห็นของจริงนะว่ามันแพงเพราะอะไรเป็นยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับเดี๋ยวไว้ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศนะครับผมครับ ก่อนเข้าไปสนามยิงปืนก็จะมีป้ายให้การสนับสนุนกองสนามยิงปืนกองทัพภาค 4นะครับมีอยู่4ป้ายอยู่ซ้ายขวาทางเข้านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปด้วยกันดีกว่า พอดีเลยเจอ ในสนามอยู่ตรงนี้นะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมร้อยโทอารยะรัตนมุนีครับ
ครับ
นายสนามยิงปืนกองทัพภาคที่4ครับขอ ต้อนรับทุกท่านครับ
ครับ อยาก จะถาม หมวดหน่อยว่า ก่อนจะมาสนามยิงปืนเนี่ยการปฏิบัติกฎของสนามยิงปืนเป็นยังไงบ้างขอแนะนำหน่อย
โอเคอย่างไรก็เดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำเลยนะครับสำหรับสนามยิงปืนกองทัพภาคที่4เมื่อเข้ามาแล้วก็อยากจะให้สมาชิกทุกๆท่านครับเข้ามาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ครับเราจะมีเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะ ให้ข้อมูลต่างๆนะครับสำหรับสมาชิกและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัยครับความปลอดภัยที่เราอยากจะให้ ท่านสมาชิกทุกท่านได้ปฏิบัติแล้วก็อยากให้เข้าใจนะครับว่าความปลอดภัยที่สนามเป็นหลักก็คืออยากจะให้แจ้งนะครับแจ้งทางเจ้าหน้าที่ว่าวันนี้เราต้องการจะใช้อาวุธอะไรในการยิงปืนนะครับทางสนามก็จะมีกระสุน ทุกขนาดครับคอยบริการให้กับท่านสมาชิกทุกท่านอยู่แล้วครับ เมื่อดำเนินการทางธุรการนะครับเมื่อ ซื้อกระสุนซื้อเป้าเสร็จแล้วก็อยากจะให้ท่านสมาชิกทุกท่านเข้าไปเคลียร์ปืนด้านในนะครับเดี๋ยวตามเลยครับ
ครับนี่ก็ เจ้าหน้าที่นะครับฝ่ายธุรการและก็จำหน่ายกระสุนนะครับ
อันนี้รูปอันนี้ก็ฝ่ายบัญชีก็ฝากมาให้เลยครับรู้สึกเป็นรูป
มีข้อสงสัยหรือ
ต้นฉบับอันนี้ขอสำเนาบัตรอย่างเดียวโอเค
อะไรก็ตามมา สอบถามได้นะครับที่เคาน์เตอร์นะครับก่อน
ตรงนี้ตรง
เข้ามาสนามยิงปืนนะครับสอบถามได้ ครับผม ขอบคุณครับ
ก็ด้านในนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ ยิงปืนแบบปั้นเป้าครับก็จะเป็นลักษณะที่ ยิงแบบอยู่กับที่ครับไม่ได้เคลื่อนไหว ถ้า การยิงวรยุทธ์ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ก็จะเป็นสนามด้านในนะครับของ
ที่เดินผ่านไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับจากตรงนู้นมาตรงนี้ก็จะมี น้องๆนะครับที่จะคอยให้บริการอยู่แล้วนะครับก็ด้านในก็จะเป็นลักษณะของการยิงแบบปั้นเป้านะครับแล้วก็จะมีเป้าให้นะครับ
ระยะ มีกี่เมตรบ้างครับ
ตอนนี้เรามีระยะจนถึงระยะ25เมตรครับ25เมตรจากนั้นเราก็จะดูพื้นฐานก่อนว่าหากว่ายังเป็นมือใหม่ก็จะให้ยิงในระยะ5เมตรก่อน
5 เมตรนะครับอ๋อ
นะครับ 5เมตรก่อนครับผม
ถ้ามือใหม่ก็5 เมตรก่อนนะครับ
ใช่ครับหากว่าสามารถพัฒนาตัวเองได้ระยะหนึ่งแล้วก็จะขยับไปเป็น7เมตร10เมตร15เมตรจนถึง25เมตรนะครับสุดตรงนู้นก็คือ25เมตรครับผม
อ๋อ โอเคครับ ครับตอนนี้เรามาอยู่กับ นายสนามครับกับปืนกระบอกนี้
ครับ
ครับผม
ก็ วันนี้ก็จะมาแนะนำปืนตัวที่ผมใช้ในการแข่งขันนะครับ สำหรับปืนตัวนี้เป็นปืน หากจะเรียกได้ว่าเป็นปืนในการกีฬาเท่านั้นนะครับก็คือเป็นปืน โอเพนนะครับในการแข่งขันกีฬา IPSC นะครับลักษณะของปืนตัวนี้รู้สึกว่าจะแปลกๆนิดนึงหากว่าคนบุคคลภายนอกเข้ามาดูแล้วนะครับซึ่งอาจจะมีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะนะครับแต่นี่ก็คือปืนที่เรียกได้ว่าที่สุดของปืนนะครับก็ สำหรับปืนตัวนี้ก็คือจะเป็นปืนยี่ห้อ STI Grandmaster 644 นะครับซึ่งได้มีการ modify นะครับปืนตัวนี้ให้พร้อมสำหรับในการแข่งขันนะครับก็สิ่งที่อาจจะไม่เหมือนกันนะตอนนี้นะครับก็ ส่วนหนึ่งก็จะมีหนึ่งครับ มันอยู่ด้านหน้าเลยนะครับนี่จะเป็น comp ครับ comp ตัวนี้ช่วยลดแรง recoil นะครับ ง่ายๆก็หากว่าภาษาทหารก็บอกว่าเหมือนกับปลอกลดแสงนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเจาะ port นะครับเพื่อที่จะ ลดแรง recoil หรือว่าแรงสะบัดของปืนนะครับปืนตัวนี้จะแทบจะไม่ค่อยสะบัดเลยเมื่อยิงไปแล้วนะครับต่อมานะครับ จะสังเกตที่ลำกล้องเห็นไหมครับเราจะมีการเจาะ port อีกเห็นไหมครับเจาะ port ตรงนี้เห็นไหมครับเพื่อที่จะลดแรง recoil เหมือนกันเพื่อให้แรงอัดของกระสุนที่มันยิงไปเนี่ยมันฟุ้งขึ้นข้างบนนะครับเพื่อลดแรง recoil ทุกอย่าง ต่อมานะครับจะเห็นได้ว่าที่สไลด์เห็นไหมครับขออนุญาตนะครับ สไลด์ก็จะเจาะ port เหมือนกันเห็นไหมครับจะเจาะ port
มีหลายที่นะ
หลายที่นะครับเพื่อที่จะลดแรง recoil ทั้งนั้นเลยนะครับนี่คือปืน open แต่งได้เต็มที่เลยนะครับจะเจาะทั้งด้านข้างด้านบนด้านข้างเห็นไหมครับเจาะหมดเลยนะครับเพื่อจะลดแรง recoil ของมันนะครับ
ดูนะครับโอ้โห บนซ้ายขวา
ทั้งหมดครับเพื่อลดแรง recoil นี่คือปืน open ที่ไม่มีข้อห้ามในการแต่งนะครับไม่มีข้อห้ามในการแต่ง
ลืมถามไปครับอันนี้ขนาด
ขนาด 9 มิลลิเมตรนะครับนี่คือปืนขนาด
9
9 มิลลิเมตรนะครับปืนทั่วไปเลยครับแต่ว่าเรามาตกแต่งเพิ่มนะครับ modify ใหม่นะครับต่อมาที่ ปิดแปลกอีกอย่างนี่ก็คือตัวดึงสไลด์เห็นไหมครับเราไม่สามารถ ดึงสไลด์จากตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าเราติด dot เดี๋ยวเราจะมาอธิบาย dot นี่ก็เป็นตัวดึงสไลด์เห็นไหมครับ เพื่อง่ายขึ้นนะครับในการดึงสไลด์เราจะใช้ตัวนี้ในการดึงสไลด์นะครับต่อมาในส่วนของการ ตกแต่งเพิ่มสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือ dot ครับนี่คือ dot นะครับ dot คืออะไรครับนั่นก็คือตัวช่วยยิงครับช่วยตัวเล็งเห็นไหมครับมันจะมีเลเซอร์ตรงนี้เห็นไหมครับแดงๆนะครับ
อ๋อแดงๆ
นี่คือ red dot นะครับ
นะ อ๋อ
จะยิงมายังอาจจะส่องแสงมายังตรงกระจกด้านหน้าตรงนี้นะครับจะเห็นแค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับถ้าว่าลองส่องดูเห็นไหมครับจะมีจุดแดงๆอยู่เห็นไหมครับ
ตรงนี้ ครับ
นี่แหละครับก็
อ๋อ
แดงอยู่ตรงไหนก็กระสุนอยู่ตรงนั้นนะครับ
อ๋อ
ก็จะทำให้การยิงได้ไวขึ้นนะครับกีฬา PSC ก็จะเป็นกีฬาที่แข่งกับเวลา
อืม
นะครับกระสุนปืนนัดแรกนัดสุดท้ายจะจุดตรงนั้นนะครับก็ลักษณะของปืนตรงนี้ก็จะมีการตกแต่งภายในนะครับขนาดนกก็ยังเจาะเพื่อให้ลดน้ำหนักอีก
โอ้
นะครับส่วนไกก็มีการ modify ใหม่นะครับเพื่อให้น้ำหนักในการยิงไวขึ้นนะครับตัวนี้ที่ตกแต่งไปน้ำหนักไกอยู่ที่ ประมาณ 0.8 ถึง 1.2 ปอนด์
โอ้โห
นะครับก็แค่แตะนะครับก็แค่แตะก็ลั่นแล้วนะครับไอ้นี่ขออนุญาตเคลียร์ขออนุญาตก่อนนะครับไม่มีนะครับ โอเคนะครับขออนุญาตด้านไกก่อนนะครับโอเคปืนปลอดภัยครับ ขออนุญาตด้านไกไดไฟแห้งเพื่อให้รู้น้ำหนักไกหน่อยนะครับดูนะครับผมแค่แตะนะครับ
อืมนิดเดียว
นะครับนิดเดียวนะครับก็อยากจะแนะนำทุกๆท่านครับว่าปืนตัวนี้สำหรับในการแข่งขันเท่านั้นนะครับเพราะว่ายิ่งตกแต่งมากก็จะยิ่งมีความอันตรายมากนะครับต่อมาครับดูจากปืนทั่วไปตรงนี้เรียกว่าบ่อแม็กครับ
เหมือนสะกิดเลยครับ
บ่อแม็กทำไมเพราะว่าเรา หากว่าเรามีตรงนี้มันก็จะช่วยในการ reload magazine ได้ง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าทำไมถึงง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีบ่อแม็กเนี่ย เวลาการใส่ magazine มันก็จะมีช่องปากที่เล็กนะครับพอมีบ่อแม็กปุ๊บเราสามารถบรรจุได้ไวขึ้นบรรจุได้ไวขึ้นดูนะครับ
อ๋อ
เข้าได้เลย
อ๋อ
เห็นไหมครับ
คือไม่ต้อง
มันจะเข้าตรงไหนก็แล้วแต่มันก็จะเข้าให้เลย
สไลด์เข้าไปเลย
สไลด์เข้าไปเลยเห็นไหมครับ
อ๋อ
มันจะทำให้ช่วยให้การ reload ในการแข่งขันกีฬาไวขึ้นนะครับ
มัน ได้เลย
หากว่าฝึกซ้อมบ่อยๆก็จะเข้าไปเลย
อ๋อ
เห็นไหมครับเข้าไปง่ายครับง่ายง่าย
อ๋อเออก็งงอยู่ว่าเออเขามี
มีไว้ทำไมใช่ไหมฮะ
ทำไมตรงนี้
จุดสำคัญของบ่อแม็กก็คือมันจะช่วยถ่วงด้วยนะครับถ่วงปืนให้มีน้ำหนัก
อ๋อถ่วงด้วย
ใช่คือปืนตัวนี้จะมีน้ำหนักหน่อยจะมีน้ำหนักเยอะหน่อยเพราะว่ายิ่งน้ำหนักเยอะจุดส่วนถ่วงก็จะเยอะนะครับปืนก็จะมีความนิ่งขึ้นไปอีกนะครับก็
อ๋อ
ขอแนะนำว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะ มีความอันตรายฉะนั้นนักกีฬาทุกๆท่านจะต้องคำนึงเสมอถึงกฎของความปลอดภัยเป็นหลักนะครับนี่ก็หากว่า ท่านใดที่สนใจในกีฬายิงปืนก็สามารถเข้ามาสอบถามได้ที่สนามยิงปืนกองทัพภาคที่4ครับเรามีเจ้าหน้าที่เรามีนักกีฬา ปัจจุบันนี้เราสร้างทีมขึ้นมาแล้วนะครับเป็นทีมของกองทัพภาคที่4เพื่อที่จะไปแข่งขัน ทั่วทั้งประเทศนะครับปัจจุบันเราก็
ครับผม
มีอยู่ประมาณเกือบ20 ท่านนะครับที่เป็นนักกีฬาอยู่ครับ
ครับผม ต่อไปเดี๋ยว ตอนนี้เรารู้ยี่ห้อรุ่นของปืนแล้วชิ้นส่วนของปืนแล้วอยากทราบราคา ตัวปืนแล้วก็การแต่ง แต่ละชิ้นว่ามัน ต้องใช้เงินเยอะไหมแล้วรวมแล้ว กระบอกนี้เท่าไหร่
สำหรับราคาปืนก็
ตัวปืน
ตัวปืนนี้ตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีราคาหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่า เป็นปืนขนาด9มิลลิเมตรนะครับยี่ห้อ STI นะครับ ที่ผม ได้รับมาณวันนี้ก็คือต้องขอขอบคุณ คุณพิรุณนะครับลีลาสุทธเลิศหรือน้องเอ็มนะครับที่ให้โอกาสได้ผมได้ใช้ปืนกระบอกนี้แล้วก็พอได้สอบถาม ราคาของ ปืนกระบอกนี้มาแล้วนะครับว่า ทั้งตัวปืนและก็การตกแต่งเท่าไหร่สำหรับตัวปืนตัวนี้ตอนที่น้องเอ็มซื้อมาก็อยู่ที่ราคา 170,000 บาท นะครับ
100,000
170,000 บาท
โอ้โหแพง
สำหรับในส่วนของการตกแต่งและ modify ให้เป็นปืน open ปืนนี้ทำเองกับมือนะครับในการ modify ใหม่ทั้งหมด
ทำเองกับมือเลยนะ
ใช่ครับทำเองหมดเลยครับก็อาจจะมีบางชิ้นส่วนที่ต้องส่งไปให้ทางกรุงเทพ ในการ ทำขึ้นมานะครับก็ ตกแต่งปืนอยู่ที่ 160,000 บาท
โอ้โห
นะครับ
160,000 บาทก็รวม
แต่ ปัจจุบันนี้ มีหลายๆค่ายครับผลิตออกมาโดยตรงเลยครับ
อ๋อ
ก็คือปืนสำเร็จรูปมาเลยก็ปืนตัวนี้หลายปีแล้วครับอาจจะมีราคาสูงนิดนึงแต่หากว่าท่านใดที่จะสนใจตอนนี้มีปืนหลายๆล้านครับ
อ๋อ
มีปืนหลายๆยี่ห้อที่ผลิตมาแบบนี้แล้วก็ราคาก็จะลดลงเหลือประมาณ 150,000 บาท
อ๋อ
ไม่เกิน 200,000 บาท
อ๋อ
นะครับแต่ถามว่าพูดถึงการแข่งขันกีฬายิงปืนแล้วผมให้คำว่าเป็นกีฬาที่มีเสน่ห์นะครับ ถามว่าเป็นกีฬาคนรวยหรือเปล่าผมคนหนึ่งที่ก็ไม่ได้มีงบประมาณในการ ยิงปืนสักเท่าไหร่แต่
ครับ
ผมใช้คำว่าผมไดไฟเยอะ
ครับ
ผมใช้ทุนน้อยมากในการฝึกผมฝึกไดไฟเยอะมากกว่าการใช้กระสุนจริงนะครับ
ครับ
ก็ ผมเชื่อว่านี่คือกีฬาคนรวยแต่รวยเพื่อนนะครับ
ครับ
พอทุกครั้งที่ผมไปยิงปืนเนี่ยผมจะได้เจอพี่ๆน้องๆที่รักในการยิงปืนเนี่ย เขาบอกทุกคนเลยว่านี่คือความคุ้มค่าของการมายิงปืนเราได้รู้จัก ทีมของสนามยิงปืนของจังหวัดนู้นบ้างจังหวัดนี้บ้างอีกอย่างเราได้เพื่อนกันนะครับ
ครับ ครับ
ยิ่งซ้อมมาก ก็ต้องได้เปรียบมากนะครับแต่ถ้าเราแบบไม่มีงบในการที่จะยิงปืนเราก็สามารถที่จะไดไฟแห้งเพื่อสร้างความคุ้นชินก็ได้ แล้วอาทิตย์หนึ่งเราอาจจะ
ครับผม
ใช้กระสุนประมาณสัก20 นัดในการเช็ค point เช็คกระสุนเช็คศูนย์หรือเช็คเทคนิคของเราได้
ครับ
ก็ให้ซ้อมสักอาทิตย์นะครับผมจะใช้เทคนิคนี้ในการซ้อมก็คือไดไฟแห้งมากกว่ายิงลูกกระสุนจริงครับ
ครับผมได้ครับ อ่า ก็สุดท้ายนี้ก็สรุปราคาของกระบอกนี้
ก็อยู่ที่ อันนี้คือเมื่อก่อนนะครับราคาก็จะสูงนิดนึงก็อยู่ที่ประมาณ 330,000 บาท
300,000
330,000 บาท แต่ปัจจุบันไม่ถึงแล้วนะครับถามว่าตอนนี้มันก็มีหลายยี่ห้อครับที่ทำปืน open มาสำเร็จรูป
ตรงนี้ยิงเป้านิ่งอย่างเดียว
เป้านิ่งอย่างเดียวครับเป้านิ่งอย่างเดียว
อ๋ออีกสนามที่ว่าเดินผ่านมานี่คือเป็น
นะครับ ก็เป็นสนามรณยุทธ์ครับสำหรับเป็น stage ที่สำหรับที่จะให้นักกีฬา
อ๋อโอเคครับ
คอยยิงลักษณะการยิงแบบ IDPA หรือ IPSC ครับครับผม
โอเค ก็มี
ก็เมื่อเข้ามาที่นี่ปุ๊บก็อยากจะให้ท่านสมาชิกทุกท่านนะครับได้เคลียร์ปืนก่อนนะครับสมมติว่าตอนนี้ผมนำอาวุธปืนนะครับก็จะอาวุธปืนแล้วกันนะครับ เมื่อนำอาวุธปืนมาแล้วนะครับก็จะให้ท่านสมาชิกทุกท่านได้เคลียร์ปืนก่อนนะครับก็คือปลดแมกกาซีนออกนะครับปลดแมกกาซีนออกจากตัวปืนนะครับจากนั้นดึงสไลด์หลายๆครั้งครับ แล้วก็ลั่นไกครับ เสร็จแล้วก็จะให้แขวนลูกเลื่อนเอาไว้นะครับเพื่อจะให้รู้ว่าปืนเคลียร์นะครับทางเจ้าหน้าที่ก็จะได้ทราบว่าตอนนี้ก็คือปืนเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ให้ทาง ท่านสมาชิกทุกท่านได้บรรจุกระสุนแล้วก็ได้ยิงนะครับ
โอเค
และสิ่งสำคัญครับเมื่อมีการติดเป้านะครับก็จะให้ ท่านสมาชิกทุกท่านเนี่ยได้วางปืนเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อจะให้เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปติดเป้าเมื่อ ยิงเสร็จแล้วติดเป้าเสร็จแล้วเนี่ยก็จะประกาศว่า range clear ก็สามารถทำการยิงได้เลยครับ
โอเค
ครับก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะ ยิงปืนให้ดูด้วยนะครับว่าการปฏิบัติเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ขอแนะนำปืนก่อนนะครับนี่คือปืนแข่งขันนะครับกีฬา IPSC แบบ Open นะครับ ก็ลักษณะจะไม่ค่อยเหมือนปืนทั่วไปสักเท่าไหร่นะครับซึ่ง รูปแบบของปืนนี้จะเป็นปืนสำหรับในการแข่งขันกีฬาเท่านั้นนะครับอันนี้ ก็อยากจะให้ ทุกท่านได้ดูว่านี่คือปืนสำหรับการแข่งขันใน PSC นะครับเดี๋ยวผมจะยิงให้ท่านดูนะครับ
option เพียบเลยนะครับซองกระสุน
ก็นิดนึงครับก็สำหรับการแข่งขันกีฬาครับ
เอาก็ดูทางซ้ายหน่อยครับไอซองที่ทางนู้นนะครับ
โอเคนี่
ไม่
ก็จะเป็นในส่วนของซองปืนครับ
อ๋อ
เป็นซองปลดเร็วนะครับ
ครับ
โอเคต่อไปผมจะยิงให้ดูนะครับว่า
ครับผม
การทำงานของปืนเป็นยังไงบ้างนะครับไกก็ประมาณ
ครับ
1.2 ปอนด์นะครับเบามากนะครับ ต่อไปผมจะบรรจุกระสุนนะครับ ตัวนี้จะมีดอทนะครับเราจะเล็งจากดอทนะครับขออนุญาตเปิดดอทก่อนนะครับ โอเค พร้อมครับ
ครับผม ครับ แสบแก้วหูมาก
ก็ เป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะไวนะครับก็สำหรับการแข่งขันกีฬาครับก็เดี๋ยวเราไปดูเป้ากันเลยไหมฮะว่าเรายิงเป็นไงบ้าง
อ่าได้ได้ได้ ได้ได้โอเคครับ
โอเคครับขออนุญาตเคลียร์ปืนนะครับ
ครับผม
เคลียร์ปืนครับ
โอเคเรียบร้อยนะครับ
5 นัดครับ ก็ถือว่ากลุ่ม5 นัดโอเคครับ
อ๋อนี่ครับ
ยิงตะกี้5 นัดครับ
5 นัดเลยนะ
ครับผม
โอ้โห ถือว่านิ่มมากแต่นิดเดียวก็
ใช่ครับ
ไปแล้ว
เป็นปืนสำหรับแข่งขันโดยเฉพาะครับผม
โอ้ถ้ามาใช้ในส่วนตัวนี่โอ้โหอันตราย
ก็คงจะอันตรายครับอันตราย
ไม่เหมาะ
อยากให้มีความรู้แล้วก็มาฝึกหัดบ่อยๆครับปืนตัวนี้ก็ สำหรับในการแข่งขันเท่านั้นครับ
อ๋อ
ไม่สามารถนำออกไป ใช้ในลักษณะแบบอื่นได้ครับนอกยกเว้นกีฬาเท่านั้นครับ ผมอยากจะให้เริ่มต้นก็คือ หากว่าคิดที่จะมีปืนผมอยากให้เรียนรู้ปืนกันก่อน
อ๋อ
คือทางเราจะแนะนำว่าหากว่าใครที่เข้ามาเรียนกับเราอะนะครับเราก็จะมีปืนทั้งแบบแมกกาซีนแล้วก็แบบลูกโม่ให้ เพื่อที่จะได้เรียนรู้ว่าตัวเองชอบแบบไหน
อืม อ่าลูกโม่
หลังจากนั้นเราค่อยไปซื้อเพราะบางท่านซื้อไปแล้วบอกว่า
อืม
อยากยิงแบบลูกโม่เสียดายจังไปซื้อแมกกาซีนมาแล้ว
อ่า
อย่างนี้ครับ
อ๋อถือว่าไป
คือทางเราหากว่า
ก้าวผิด
มีโอกาสอยากให้เข้ามาสอบถามที่สนามได้ครับเราให้คำแนะนำฟรีอยู่แล้วครับ
อืม
ครับผม
แล้วสุดท้ายนี้ก็เดี๋ยวถ้าใครไม่มีปืน เรามาอยู่สนามมาสนามปืนเนี่ยมาตัวเปล่าได้ไหมมีปืนบริการอะไรอย่างเงี้ย
ได้เลยครับได้เลย ทางสนามยิงปืนกองทัพภาคที่ 4เรามีปืนให้บริการครับ ในส่วนของความปลอดภัยก็เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลท่านอย่างใกล้ชิดครับคอยที่จะให้คำแนะนำหากว่าอยากที่จะมาเรียนยิงปืนทางสนามยิงปืนก็มีคอร์สที่จะ ให้กับท่านสมาชิกทุกท่านได้มาเรียนเช่นเดียวกันครับ
แล้วส่วนมากนี่ก็วันเสาร์อาทิตย์นี้จะ มีคนมายิงเยอะ
สนามยิงปืนเราเปิดวันพุธถึงวันอาทิตย์ครับ
อ๋อวัน
ส่วนใหญ่ก็ ที่มากันก็จะมาเป็นวันเสาร์อาทิตย์ครับวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะนิดนึงครับ
เสาร์อาทิตย์นะ สนามยิงปืนนี่หยุดวันเสาร์อาทิตย์มายิงปุ๊บ
หยุดจันทร์อังคารครับ
หยุดแต่จันทร์อังคารนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมก็ใครจะมาแวะเวียนมายิงปืนก็ติดต่อ ผู้หมวดได้นะครับผม
ได้เลยครับ ก็ตอนนี้เรามีช่องทางในการติดต่อก็คือทางเพจFour Army Shooting Range สนามยิงปืนกองทัพภาคที่ 4ค่ายวชิราวุธครับ
เดี๋ยวผมแตะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผม
หรือไม่ก็ ได้เลย นะครับฝากด้วยแล้วกันครับก็
ครับผม
ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกๆท่านครับที่มีความสนใจครับกีฬายิงปืนไม่ใช่กีฬาที่ บอกว่าจะเป็นกีฬาที่ง่ายก็ไม่ใช่เป็นกีฬาที่ฝึกสมาธิมาก
ครับผม ใช่ใช่ใช่
นะครับ ครับผม
ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับนายสนาม ผู้หมวดนะครับที่ว่าให้มาดู คลิปนี้โดยคลิปนี้สำคัญมากประเด็นแรกคือ ตั้งใจมาดูปืน
ได้เลยครับ
กับ
แต่ว่าจริงๆแล้วผมอยากให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ
บอกละ 200,000 โอเคครับ
คือจริงๆแล้วผม ในการคอร์สที่เราจะสอนเราจะเน้นให้ ผู้ที่เราเข้ารับการอบรมเนี่ยได้เข้าใจถึงความปลอดภัยเป็นหลักก่อนเพราะการใช้อาวุธปืนเนี่ยสุดท้ายแล้ว อาวุธปืนต้องใช้ปกป้องตัวเราเอง แต่ถ้าเราไม่รู้จักตัวปืนไม่รู้จักการทำงานของปืนไม่รู้จักชิ้นส่วนของปืน
ใช่ ครับผม
มันจะเป็นตัวทำร้ายเราครับ
โอ้ ขอบคุณครับกับคำแนะนำครับก็ กับผมก็เดี๋ยวกับคลิปนี้ใครชอบก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วฝากลิงก์เดี๋ยวของสนามปืนไว้ด้านล่างนี้นะครับครับผมมากครับ
ครับสวัสดีครับ
Come on, come on.
Come on, come on.
1, 2, 3, come on!